นะครับ เก่าๆที่ไม่ได้ใช้ ก็ถ่านวางลงไปเลยครับ ไม่ต้องใช้ เศษไม้นะครับ เพราะติดอยู่ประจำครับ พอยางรถยนต์ลุก เราก็เอาถ่านรองไว้ข้างล่างสักก้อนสองก้อน แล้วเราก็เอาถ่านสุมข้างบน นี่ครับ ทำแบบนี้ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวเขาก็จะลุก อันนี้ถ่านเผาเองนะครับ พ่อเผาไว้ อยู่ตรงนู้นอีกนะครับ เดี๋ยวต้องเดินไปเอา จับเชื้อก่อน เราก็ใช้ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ได้นะครับ วางข้างบนให้มีอากาศเข้านิดหน่อย อย่าให้แน่นมาก แน่นได้แต่ต้องให้มีอากาศ ให้ลม เข้านะครับ ก็เดี๋ยวรอไฟลุก แล้วเรามาตั้งหม้อ เราจะใส่น้ำ รอนะครับ ระหว่างที่รอให้ไฟลุกให้ถ่านลุก ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะครับ เกือบครึ่ง ก็วัตถุดิบวันนี้ก็ประมาณโลกว่า ต้มยำหัวปลากระพงเมนูวันนี้ ก็บางคนบอกทำไมไม่ใช้น้ำกรองก็ เดี๋ยวเราก็ต้มอยู่ดีน้ำมันก็สุกอยู่แล้วนะครับผม น้ำกรองอยู่ในบ้านวันนี้ทำครัวนอกบ้านนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้พอครับน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่วัตถุดิบน้ำก็จะเพิ่ม เขาก็จะดันตัวน้ำขึ้นมา ถ้าเราใส่เยอะเกินน้ำก็จะล้น เครื่องก็จะไม่นัวนี่ก็จะมี ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ใกล้ๆจบนะครับ ใส่ตอนนี้มันจะฉิวมันจะเหม็น จะไม่อร่อย มะขามก็ครึ่งปั้นนะครับ ซื้อมา10 บาท ก็ใส่ไปครึ่งหนึ่ง ส่วนในนี้ก็นี่ครับ มี3อย่าง4อย่าง ใส่ลงไปเลย ในนี้ก็จะมีผงปรุงรส นะครับ เป็นรสอะไรก็ได้นะครับ ที่เราชอบใส่ผงปรุงรสไป1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็จะมีเกลือ1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะครับ ไอ้ผงปรุงรสใส่1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะครึ่ง ชูรสใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพราะปริมาณเยอะขนาดนี้ ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ก็ปริมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมทำอยู่ประจำก็จะรู้ปริมาณ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบ นะครับ ต้ม ของสดทุกครั้งอย่าเทนะครับ ใช้วิธีหยิบหรือคีบ อันนี้ผมล้างมือแล้วนะ ล้างมือไว้สะอาดแล้ว นี่ครับใส่ลงไป นะครับ วิธีนี้ยังไงก็ไม่คาว ประมาณ2 โลกว่านะครับ เกือบ3 โลหัว ปลาไซส์3ไซส์4นะครับ พอดี ที่ร้านใช้แต่เนื้อมาทำสเต็กมาต้มมาทอด ให้ลูกค้าหัวไม่ได้ใช้เด็กๆทานเบื่อแล้วก็เลยเอามาต้ม เมนูวันหยุด ก็จะมีตับ มีพุงนะครับ มี สามง่ามเนื้อสามง่ามตรงคีบใต้ท้องเหงือกนี่ทานได้นะครับเนี่ยทานได้ทุกส่วนเลยนะครับ ที่ใส่มาเนี่ย ไม่ใช่ทิ้งนะครับ ทานได้นะครับ นะครับ เราก็เรียงไม่ต้องคนนะครับ เราเรียงเอา นะครับแล้วก็ปิดฝารอเดือด นะครับ เดือดแล้วนะครับ ต้มหัวปลากระพง อันนี้ตักไปชิม อันนี้เดี๋ยวเคี่ยวทิ้งไว้อีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิด นี่ครับ สีสัน เดี๋ยวโรยผักข้างหน้า แจม เมนูวันหยุด